สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่ง อยู่คอกพ่อกันบ้านอ่างทองคือเก่าครับเปิดราคาตัวต่อไปอีก ตัวนี้เนี่ยคุณพ่อได้ลูกจากตัวแล้วเนี่ย
ตัวนี้น่าที่ลูก สองลูกสามขาท้องหรือมั้งมึงแล้วเนี่ย
ลูกสามขาท้องอายุจากปีเขาโดยประมาณเนี่ย
เบิ่งเขามันน่ะ อ๋อก็อยู่ว่าสามสี่ปีหรือ
สามสี่ปีเป็นควายพื้นบ้านคือเก่าเนาะ
ไว้ขึ้นบ้านด้วยกันละ
ควายขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจากน้อยพี่น้องครับเป็นจ้อยๆจากน้อย
ขาน้ำเลี้ยง อืม
เป็นควายน้อยครับควายพื้นบ้านบ่แม่นควายเราเนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมียลูกอายุจากเดือนครับลูก
ลูกก็สิบ่ได้ห้าเดือนไปแล้วหรือ
นั่นครับลูกเพิ่นตัวนั้นด้วยครับกินหญ้าอยู่นะอันนี้แม่เพิ่น
ลูกแก่นันตันดีดี
ลูกก็ <laughs> ลูกก็เช่นดีพ้นเช่นคือแม่นี่ล่ะเนี่ย
เออ
นี่ครับแม่เพิ่นนี่ อาจจะเป็นจ้อยๆจากน้อยขาดน้ำโลกน้ำเลี้ยงเนาะเป็นควายพื้นบ้านครับ
ขาดน้ำเลี้ยงเดี๋ยวผม
หลายตัวหลายบ่เต็มคอกแล้วอยู่
ผมสูงก็ได้อยู่นะ เขาไม่เลี้ยงอ้วนมันสิสูงก็ได้อยู่ความสูงมันน่ะ
โอ้ตอนที่สูงเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
มันสิบ่ร้อยสามสิบแปดร้อยสี่สิบหรือน่ะ
เนี่ย
เออ
จ้อยนี่สูงปานนั้นติเนี่ย
ว่าสูงแล้วเว้ยเทียบสูงจากกันเนาะ
โอ้เนี่ยครับเกียบร้อยสี่สิบผุนนี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย
สูงแล้ว สูงเติบอยู่ร้อยสามสิบอยู่แล้วน่ะ
ให้สามสิบกว่าเนาะโดยประมาณ
เออสามสิบกว่าโดยประมาณ
แต่ว่าเพิ่นจะเป็นควายพื้นบ้านครับนี่
การน้ำเลี้ยง
ลูกตัวเมียเลยครับเปิดพร้อมลูกตัวเมีย ว่าลายบันไดคุณพ่อตัวเนี่ย
ตัวนี้ว่าไว้สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
เออ
ต่อรองได้ครับลูกตัวเมียอายุห้าเดือน
ต่อรองได้ ครับต่อรองได้คือเก่าละ
ในในท้องท่านมีบ่ครับในท้อง
มีแล้ว
ในท้องกระทับไว้อีกแล้ว
เออมันทับมาแล้วล่ะตรงอ่ะ
ได้ประมาณจากเดือนแล้วครับในท้อง
ห้องมันก็สิว่า สามเดือนสี่เดือนไปเรื่อยฮะ
ในท้องพร้อมได้พี่น้องซื้อสองได้สามเลยครับตัวเนี่ย
เออ
นี่ครับเบิ้งเอาให้เบิ้งรอบๆควายเราทุกตัวที่หันเต้นหน้าให้กล้องผมได้พี่น้องบ่ เนี่ยครับเอาพุ่นเอาเพิ่นย่างหนีอีกแล้ว <laughs> ผมถ่ายอยู่นอกคอกเลยครับนี่ นี่ครับอ่าคุณแม่นี่นะตามราคาที่เราว่านแหละครับ เบอร์โทรอย่างคุณว่าเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
ห้าเจ็ดแปดสี่
ห้าเจ็ดแปดสี่
ครับ
โทรมาสอบถามมาต่อรองอยู่ไกลอยู่ไกลก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะถ้าเราส่งให้ได้พี่น้อง
ครับครับ
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซับนี่แหละครับเบิ้ง
เออ
การเปิดราคาตัวต่อไปของคอกแล้วครับมื่อนี้เปิดยกคอกเลยมื่อไหร่ เอาคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ